พร้อมหรือเปล่าทุกคน สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Ska Challenge นะฮะกลับมาแล้วแต่อันนี้เป็นตอนพิเศษนะครับเราทำรายการ The Ska Challenge X กับเดอะสกาถล่มร้านครับผมอยู่ข้างหลังผมนะฮะเรามาที่นี่ครับเรามาที่ KFC เพราะผมบอกเลยว่าที่นี่ครับมีขุมทรัพย์ให้เราค้นหาครับช่วงนี้ครับก็ต้องบอกว่า KFC เขามีการ X กันระหว่าง KFC กับ ROV ครับผมขุมทรัพย์ The Box ในนี้มีขุมทรัพย์ครับแล้ววันนี้เราจะมาทำการแข่งขัน The Ska Challenge เพื่อค้นหาขุมทรัพย์อันนี้กันครับทาง KFC ครับเขาจะมีขุมทรัพย์ The Box เฮ้ยมาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยสนใจกล้องหน่อย
เอาพี่บี้โอ้โหเป็นไงว่าไงเนี่ย
ทุกคน
ปลอมมากเลยปลอมมากเลยโอ้โห
คือต้องบอกว่า The Ska Challenge ก็ต้องมี3สี
เออ
นะฮะ
ครับผม
สีสิ
แนะนำตัวครับ
เดอะสกากีนครับผมกอฟฟี่ครับผม
นี่
นี่ผมเดอะสกาเล็กครับจีโน่ครับ
ครับผมโอเควันนี้เราจะหาขุมทรัพย์กันที่ KFC กันโดยสังเกตบนป้ายก็จะมี The Box Set นะฮะมันมีอยู่4แบบ
ครับ
นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่139ซื้อชุดไหนก็ได้ The Box Set เนี่ยเราจะได้การ์ดโค้ดมาแล้วเอาการ์ดโค้ดเนี่ยเรามาสแกน
อ๋อ
สแกนที่ไหนฮะ
เข้าเว็บ
อ๋อ
www.kfc.co.th พอเข้าเว็บแล้วก็สแกนเราก็จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะฮะโดยรางวัลเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3แบบ
แบบไหนเล่ามาให้ฟังสิ
แบบแรกก็คือของที่อยู่ในร้านอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม
อ่า
ไก่
แบบที่2นั่นคือของที่เป็นของพิเศษระหว่าง KFC X กับ ROV
เฮ้ยมันเป็นยังไงมัน
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่น
เป็นยังไง
นี
เอาใจอุ้ย่มาเลยเสกได้
เสกมาทันใจ
นะฮะหมอนไก่น่ารักสวยงามชิ้นต่อมาปุ๊บนี่เสื้อโอ้โห
อ่า นี่ สวยมากนี่ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมีโลโก้ KFC X ROV นี่
เออน่ารักจริงๆอ่ะ
หมายถึงหมอนเหรอครับ
หมายถึงหมอน
เนี่ยเขา
ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งแล้วก็อันนี้เป็นฮูดสวยๆ
อย่างหนึ่ง
ฮูดสวยๆ
แม็กเกเกอร์ปะเนี่ย
นักมวยนักมวยดิ
และแบบที่3ครับเรามีสิทธิ์รับรางวัลคือ skin ในเกม ROV ซึ่งเป็น skin แบบเทพมาก
อย่าบอกนะว่าเป็นผู้พันมีกล้ามน่ะ
ถูกต้อง
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อ
ตียับเลยนะ
เป็น
อย่างนี้นะ
เป็น skin แบบ Limited Edition ผู้พันแซนเดอร์โอ้
เฮ้ยเท่มากเลย
และผมจะบอกเลยกติกาของวันนี้ที่เราจะแข่งขันกันครับเราจะให้แต่ละทีมแข่งกิน box set แล้ววันนี้เรามาแบบ full team ใช่ป่ะทีมใหญ่เราต้องสั่งแบบ
อ่า
The Box full team แล้วเราก็จะได้นี่ การ์ดโค้ดมา
การ์ดโค้ด
ที่ไหนที่เอาการ์ดโค้ดไปสแกนในเว็บ KFC co.th แล้วได้ skin ผู้พันแซนเดอร์ก่อน ถือว่าเป็นผู้ชนะ และผู้แพ้มีแค่ทีมเดียวเท่านั้นจะถูกทำโทษ
อ้าวจริงเหรอ
โอเค เฮ้ยนะ อย่าเพิ่งเอามาโชว์เฉยๆนะฮะ
อ๋อ แล้วใช้ยังไงพี่อันเนี้ยใช้ยังไง
โอ้โหขายของมาเนี่ย ขายมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะฮะ
ใช่
ใช่ ช่วงขายของนะทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าที่เรามีทุกวันนี้เพราะเราขายของเก่งครับ
อะไรนะฮะเพื่อนๆอยากเห็นพี่บี้ใช้ฟันขูดอะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เขาไม่บอกตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้เนี่ย
มันง่ายๆโอ้ย
ผมต้องคอยเตือนเนี่ยเขาดื้อคนดูดื้อไง
คนดูดื้อด้วยว่าผมดูดื้อเหรอ
อืม
เนี่ยฮะอ่ะหลังจากขูดเสร็จ เราก็เข้าสู่ระบบคงผ่าน Facebook เลยจะได้ง่าย
ปุ๊บปั๊บดิ
ๆ นี่ เมื่อกี้ผมทำการ login ไปแล้ว ทีนี้สแกนเพื่อรับสิทธิ์ครับ มาดูซิได้อะไรป้าบป้าบป้าบเข้าไปเอาจะอาจี กดลุ้นรางวัลเลย กดเข้าไปป้าบเข้าไป ปรากฏว่า เฮ้ย
ได้เลยเหรอ
It's so easy bro It's so easy
เออว่ะได้เลยว่ะเฮ้ย
It's not hard to find this นะเฮ้ยผู้พันแซนเดอร์ต้องพูดฝรั่งแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
ถ้าทีมไหนสแกนเจอผู้พันแซนเดอร์ก่อน ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะ นี่ก็จะได้โค้ดตรงนี้ เอาโค้ดไปกรอกในเกม
วิ
ROV
เดี๋ยวคนดูเขาก็กรอก
ไม่ผมกรอกก่อน <laughs> นี่คือกติกา
โอเค
นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องไปวางแผนเพื่อที่จะให้ทีมของเราสแกนเจอผู้พันแซนเดอร์
พี่รู้ไหมว่า KFC เนี่ยมันสีอะไร สีแดงสิ
ทีมผมเนี่ยทีมผม สีแดงอ่ะสีแดงอ่ะ
KFC เขาบอกแล้วมันเป็นสีแดงมันเป็นที่ของสีแดง
แล้วยังไงต่อ
ชนะไง สีแดงชนะ
แค่นี้ใช่ไหม
แล้วมาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ไปกันเลย
ฮัลโหลเฮ้ยสีแดงขอตีมแบบข่มขวัญมาเลย
โทรเร็วจังแล้วล่ะจริงเหรอโทรจริงเหรอ เรื่องกินอ่ะสีเขียวไม่พลาด
ดูจากขนาดตัวก่อนแน่ไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรจะกิน ไอ้นี่ก็กินไม่หยุดไอ้นี่
อะไรอ่ะ
มาจากไหนเนี่ย
สีอะไรเนี่ย
เขาไล่ผมออกผมเลยมาอยู่สีนี้ไง
บอกคนดูให้อยู่ป่ะสีทอง
ให้อยู่แล้วไม่ให้ให้ดิมา
ไป
พวกเรามาแล้วทีมไททศมิตร
ทีมสีแดง
มึงดูพอกหัวสิ
โอ้โหพี่ชัยกูมาแล้ว
เนี่ย
พร้อมที่จะยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทั้งสองสีที่จะมาท้าแข่งกับพวกเราเดี๋ยวจะได้รู้ว่าชัยชนะที่แท้จริง ของพวกเรา
ไปแข่งกันเถอะ
หอมหรือเปล่าทุกคน
หอมไม่เหี่ยวหอมหิวแล้วเนี่ยหิว
เขียวโดนแน่เขียวอ่ะ
เดี๋ยวเราสีเขียวไหมเนี่ย
ใจผมทอง
เฮ้ยใจทอง
ใจข้าวตั้งแต่5 ทุ่มอ่ะพี่5 ทุ่มแต่เมื่อวานอ่ะ
โอ้คอแห้งด้วย โอ้คอแห้งด้วยโอเคเราจะให้มีตัวแทนทีมละคนเพื่อ วิ่งไปเอาของเซตแรกก่อนขอตัวแทนสีละคนนะ
ไปเดี๋ยวสีแดงฝากไปเอา
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากซีซั่น2ครับขอเชิญพี่ปิ๊งครับ
อุ้ยไม่ต้องมีก็ได้ ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง เราตัดสิน
ไม่ประเด็นคือพวกคุณน่ะตุกติกตั้งแต่ แล้วไงแล้วทีนี้เดี๋ยวพี่บี้เขาก็ต้องลงแข่งด้วยมันก็ต้องมีคนกลางที่มาคอยกำกับการแข่งขันกันตรงนี้ไง
เป็นกลางจริงโอเค
ไม่จริงหรอก
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 ไป
พี่บี้เอาน้ำมาเร็วผมรอ
ได้เหรอ เขียวมาก่อนนะเขียว
เฮ้ยเร็ว โอ้โหน่ากินมากเลย
สีแดงมาแล้วนะฮะแต่ลูกทีมหายหมดนะฮะ
นี่ฮะ
เขาบริหารจัดการกันยังไงไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ทีมสีแดงนะมีทีมโอกินอยู่คนเดียวนะ
ผมหวง
ไล่ลูกทีมออกไปเอาของหมดนะ สีเขียวนี่นำไปแล้วนะสีแดงสีแดงสีแดงสมาชิกเพิ่มมาแล้วนะ เนี่ยห่วงแต่ option ไงสีเขียวนำริ้วแล้ว
เฮ้ยน้อง
เนี่ยดูแล้วแต่ละทีมไปนะหายไปเลยนะ
เขากลับเป็นนอนหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่ได้
ไม่รู้มาก
กรรมการเอื้อมมือร้อนหยิบสักชิ้นเหลือเกิน
ซอสยังไม่มา
เกลี้ยงนะคุณต้องเอาให้เกลี้ยงนะคุณเล็มหมดยังคุณต้องเล็มให้หมดนะ
อ้าว
อันนี้หมดแล้ว
กูหมดแล้ว
เล็มมันยังมีเนื้อติดหนังหนังติดเนื้อ
เล็มต่อให้มึงไม่ได้จริงว่ะ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
สีอื่นเขากินสองกล่องพร้อมกันสีเรากินทีละกล่องจะได้เปิดก่อนไวๆ
หมดแล้วหมดแล้วเนี่ยกินเล่นไปให้
กินแล้วดิ
ไม่คุยกันเลย สีเขียวไก่หมดแล้ว
พี่ก๊อฟมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เฮ้ยอันนี้
หมดแล้ว หมดแล้วครับเดี๋ยวแม่
โชว์นะโชว์นะขอเช็คก่อนนะสีเขียวนะสีเขียวได้มีสิทธิ์นะครับ
น้ำหมดด้วยป่ะครับเป็น refill อ่ะ
รับไปสแกนก่อนเลยนะฮะ
ปอนไปจัดการปอน
หมดยังหมดยัง
เอาไปอีกเร็ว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 
ของผมหมดแล้วครับจาน
หมดแล้วครับ
โอ้โหฟาดเรียบนะฟาดเรียบนะเอาละครับสีแดงได้มีสิทธิ์สแกนเป็นทีมต่อไปนะครับ
ให้ปอนลุ้นไปก่อนเราซัดต่อมาเราจะได้ก่อนมีเวลามาเร็ว
หนังกินนะ
หมดแล้วครับ
ลงมือ
หนึ่งเซตนะ
ครับผม
เซตนะครับเอาละครับสีทองมีสิทธิ์สแกนนะครับ
ช่วยเองหน่อยช่วยเองหน่อย
ไปแล้ว
เกิดความดังขึ้น
ได้ ยืนยัน
ได้อะไร
ได้ต้องได้อยู่แล้วเฮ้ยเอฟเป็นทหาร
ไปต่อ
โอเค
ไปแกะให้หน่อย
แกะไม่ได้ทั้งสอง
แกะไม่ได้ สองอันสองอันตีแกะไม่ได้
มือมันนะฮะมือมันไม่สามารถแกะได้นะฮะ
ของผมได้มาก่อนแต่ผมยังแกะไม่ได้
นี่อันแรกครับอันแรกสแกนครับ
ได้ไหมพี่บี้
มาแล้ว
น่าจะครับน่าจะ
โอมาโอมาโอมา เฮ้ยผู้พันโอ้ยยังดียังได้นี้ผมเอา
รองเท้ารองเท้า
สีแดงสีแดงสแกนครับมีอันพี่ได้อะไรฮะได้รองเท้า
เฮ้ยมีเยอะแล้ว
ไม่ใช่รองเท้า
อ๋ออันนี้เปิดตอน
รองเท้า
ตรวจงานก่อนครับตรวจงานก่อน
แอนได้แล้ว
เร็วมาต้องเร็วกว่านี้
นี่ไง
ยัง
แป๊บซี่ได้แป๊บซี่
ได้แป๊บซี่ยังไม่ได้สกินผู้พันนะครับ
เฮ้ยได้ของรีวิว
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนังกินให้เอง
กินหนังให้กินหนังให้
สองกล่องแรกนี่เราเร็วกันนะเข้ากล่องที่4ที่5นี่เริ่มชะลอกันแล้วนะ
ร้อนอร่อยมากครับ
แล้ว
เป็นฝ่ายเป็นหน้าที่ของผมอ่ะ
กินหมดไปกี่เซตแล้วเนี่ย
3แล้ว
มันหนุ่มเลือดไหลเลยอ่ะ
เหงื่อใช้ปาดโอ้โหเนี่ยหาเนี่ยลูกวิ่ง
ไปขโมยไกลไป
ดินกินอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวดินของดินเอาต้องให้หมด
ไปเอามาอีกไปเอามาอีก
ไปต่อ
ไปเอามาหิวมากเลยยังไม่อิ่มเลยหมด
โอ้โหจากสังหารมาสองคนนี้คือยังไงเนี่ย
นี่เขารับหน้าที่พี่เขาแบ่งหน้าที่กันสุดยอดไง
พี่ผมอยากให้ทุกคนดูอันนี้ไว้นะครับทุกคนเลยนะครับ
ได้ใช่ไหม
ยังไง
โอ้อยากให้พี่ข้างหลังเขามาดูด้วยเลยว่าโอ้โหมั่นใจมากอันนี้เอา
ทีเดียวเอาได้แล้ว สีทองก็
เฮ้ยยังไม่ลุ้นอ่ะ
บุยบุยไป
เฮ้ยพี่ก๊อฟเรามาใส่โค้ดพี่ นี่ผมบอกเลยผมอ่ะมีดวงด้านนี้พี่ผมอัดหน้าจอโชว์คนดูให้ทั้งประเทศได้ดูเลยดีกว่า เฮ้ยผมจะยืนยันแล้วนะ โค้ดสำเร็จนี่ผมจะปลดแล้วนะพี่ดูนะปุ๊บ เปิดปุ๊บ
โอ้โหกล่องแตก
นี่ โอมา นี่เลยไม่อยาก ไม่แชร์โลกได้รับรู้เนี่ยอวดเพื่อนหน่อยดีกว่า
เป็นไงกินผู้พัน
ผมขอลางานครึ่งวันไปเล่นเกมนะพี่นะ
โอ้โห จะลาจะอะไรตอนนี้ไม่สำคัญเท่ากับเราต้องส่งบทลงโทษไปให้กับทีมผู้แพ้ครับผม
นี่ผมพักไว้ก่อนดีกว่า
อะไรเองอะ
ฟังก่อนว่าผู้แพ้จะต้องทำอะไรบ้างก็คือทีมสีทองนั้นเปิดไม่เจอ skin ผู้พันฉะนั้นเนี่ยต้องส่งตัวแทนของทีมคุณนะฮะ1คนแล้วเขาจะต้องแต่งตัวเป็นผู้พันแซนเดอร์ครับผม คุณรักใครที่สุดในทีมคุณรักใครที่สุด
กบฏย้ายสี
อันนี้ช่องอะไรบี้ตะกาบฮะ
ใช่ครับผม
ก็พี่บี้ดิต้องโดน คนอื่นได้ไงล่ะ
ชี้เป้า
เฮ้ยพวกเราทุกคนพวกเราทุกคนนี่ไว้พวกเราทุกคนนี่หุ่นเขาชื่ออะไรนะ ผู้พันแซนเดอร์ หุ่นเขาขยับไม่ได้เขาไม่มีความรู้สึกเฮ้ยดูดิกิ้วกิ้วเอ้กิ้ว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  เอางี้ดีกว่าไหมเอาผู้พันแซนเดอร์ไปแนะนำเมนู
แต่พูดไม่ได้อะดิ
โอ้ตายแล้วต้องพากซะแล้ว
ต้องเป็นพี่ซะแล้ว
นี่ไง มาแล้ว
น่ะ
และตรงนี้เรียกว่าจมูกนะ
ไอ้ ไว
ลองดูนะในจมูกเนี่ยมันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายอ้าวตรงนี้มันคือปาก ในปากก็มีเหมือนกัน โอเคประมาณนี้
ไปแนะนำเมนู
ไปแนะนำเมนูแต่เขาเดินไม่ได้
เฮ้ยเกม
หุ่นเดินไม่ได้ พาผู้พันเข้าไปตั้งข้างในหน่อย พี่พัน อ๋อเขาเดินไม่ได้ หัวชนหัวชน และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ในร้าน KFC กันแล้ว
ว โอ้ยสูงเนาะอ๋อ แล้วนี่มีอาหารหลากหลายเซตแต่ที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือคุ้มทรัพย์เดอะบ็อก ราคาเริ่มต้นเพียงแค่139 บาทเท่านั้นว่าแต่เอ๊ะอุ๊ยทำไมที่ป้ายเขียนว่า149 บาทไม่ต้องตกใจไป อันนี้มันเป็นราคาเฉพาะที่มีน้ำดื่มแบบ refill วิววิว
ไอ้ยินปิดคลิป ชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันชวนทุกคน
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรม
อ่านสคริปต์หน่อย อย่าแถดิอ่านสคริปต์ด้วย
สำหรับใครที่ชอบการกินไก่ตีป้อมแบบนี้นะครับก็มาซื้อ The Box ไปได้เลยครับมีจำหน่ายทั้งที่หน้าร้าน KFC และแบบ Delivery เลยครับใครไม่สะดวกก็มาสั่งโย่ไปทานที่บ้านก็ได้เลยโย่รีบรีบสั่งกันนะครับโย่เพราะกิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่30 มกราคมจนถึง 26 กุมภาพันธ์เลยนะครับหรือว่าจนกว่าของจะหมดแฮ่ พี่ผมไปเรื่อยผมก็ไปเรื่อยของผมเลยนะเอา จริง
โอเคถ้าชอบใจก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราครับกด subscribe เพื่อให้ถึง 11 ล้านนะครับผมแต่วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนกับรายการ The Ska Challenge X The Ska ถล่มร้านที่ KFC ครับผม
ไปแล้ว
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Hello, what's your name?
My name is Ton. Nice to meet you.
โอ้ทอน ทอนอันนี้ไม่ต้องทอนให้ทิป